สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้เจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะพี่น้องคะ วันที่25 สิงหาคม 2565 นะคะรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณค่ะ ไปดูวันที่24ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่24นะคะพี่น้องคะวันนี้ก็สลับเข้าอีกแล้วนะคะสำหรับฮั่งเส็งนะคะรอบเช้าใจให้7และ6นะคะรอบบ่ายใจให้0และ9นะคะรอบเช้าวนมา302ล่าง23นะคะพี่น้องมาเข้า0ของรอบบ่ายนะคะ มา02ด้วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอบบ่ายนะคะจะให้0และ9บนมา8 7 4ล่าง5 1นะคะพี่น้อง มาเข้า7 7 4ของรอบเช้านะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะพี่น้องคะ มาต่อค่ะต่อวันที่25นะคะ วันที่25เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่9และ8นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ9นะคะ94 93 90 92 95 98นะคะพี่น้องคะเหมือนจะเร็วนะคะพี่น้องถ้าได้พูดแล้วก็ไปแบบเร็วๆเลยนะคะก็กลัว FC ไม่ทันนะคะ8ก็คือ84 83 85 80 82ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่4และ3นะคะพี่น้องคะ ไปไว้ไรกระจวดจะของไว้เด้อพี่น้อง4นะคะ49 45 48 47 41 40ค่ะ3นะคะพี่น้อง34 39 38 37 31 35นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะคู่ตัวเด่น 9843 นะคะ 9 นะคะ 94 93 98 8 ก็ 84 83 นะคะพี่น้องคะชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะพี่น้อง 4 นะคะ 49 48 3 ก็ 34 39 38 นะคะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ คือเลข 5 และเลข 0 นะคะพี่น้องคะ ถ้าใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 9 และ 8 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4 และ 3 นะคะ สำหรับ FC ท่านไหนนะคะพี่น้อง ที่ชอบวิ่งรูดนะคะ ตัวเลข 4 ตัวนี้นะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเนาะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ใจก็ขออนุญาตฝากไว้อีกเช่นเคยค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะพี่น้องคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขๆมันๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ชอบตัวไหนก็ขอให้เฮงปังๆนะคะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ